แน่นอนครับ นี่คือลูกเล่นฮุกที่จะช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ชม เคยคิดไหมว่า ความเจ็บปวดในอดีตจะกลับมาทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของแม่ชีผู้มีอดีตที่ต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำที่เลวร้าย และปาฏิหาริย์จากหมาที่ช่วยชีวิตเธอในยามที่คาดไม่ถึง การให้อภัยจะนำพาเธอไปสู่การปลดปล่อย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวที่จะทำให้คุณตกตะลึง และรู้สึกถึงพลังของการเยียวยาจากภายใน ประโยคนี้จะทำให้ผู้ชมรู้สึกอยากติดตามต่อ และทึ่งกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวิดีโอค่ะ รอดชีวิตปาฏิหาริย์เพราะหมาช่วยแม่ชีต้องเผชิญหน้าอดีตสามีใจร้าย แสงจันทร์เย็นเฉียบส่องลอดใบไม้ ลมพัดกรูกราวแหวกต้นไผ่เป็นทาง กลิ่นดินชื้นลอยแตะปลายจมูกแม่ชีมณี เธอหยุดเดินหัวใจเต้นแรงอย่างไม่มีสาเหตุ เสียงฝีเท้าบางเบาตามหลัง ใบหูของหมาน้อยชื่อบุญก็ขยับ มันหันกลับไปเห่าเบาๆแล้วหยุด เหมือนเตือนอะไรบางอย่าง แม่ชีมณีก้มลงลูบหัวมัน มือเธอสั่นทั้งที่อากาศไม่หนาวนัก แผ่นหลังของเธอร้อนวูบวาบเหงื่อผุดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ภาพในอดีตแล่นกลับมาอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นจากความมืด เสียงนั้นแหบพร่าแต่ยังจำได้แม่น จำฉันไม่ได้เหรอมณี เธอเงยหน้าอย่างช้าๆ แสงจันทร์ตกกระทบใบหน้าเขา รอยแผลเป็นเดิมยังอยู่ ดวงตาเขาแข็งกร้าวแต่มีแววเสียสติ อดีตสามีของเธอยืนอยู่ตรงหน้า แม่ชีมณีถอยหลัง เท้าเธอสะดุดรากไม้ บุญกระโจนไปยืนขวางหน้า เห่าก้องกลางความเงียบของป่า เจ้าหมานี่ของเธอเหรอเขาถามเสียงเยาะ แต่ในมือเขามีมีด คมของมันสะท้อนแสงจันทร์แวววับ แม่ชีมณีไม่พูดอะไรดวงตาจ้องเขาแน่นิ่ง ใจของเธอกระหน่ำรัว กลิ่นเหงื่อและเลือดจากอดีตแผ่ซ่านในจินตนาการ เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว บุญคำรามลึกจากลำคอ เสียงใบไม้ไหวเหนือหัว นกตื่นบินพรึบขึ้นพร้อมกัน แม่ชีมณีรู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มาแค่คุย มือของเธอกำลูกประคำแน่น บุญพุ่งเข้าใส่ทันทีที่ชายคนนั้นยกมีด เสียงปะทะกันดังลั่น แม่ชีมณีหลับตาในเสี้ยววินาที กลิ่นเลือดคาวคละคลุ้งในอากาศ เสียงร้องเจ็บปวดกระชากความเงียบ แม่ชีลืมตาขึ้น เห็นบุญกัดเข้าที่แขนเขา มีดหล่นลงกระทบหินเสียงดังแหลม ชายคนนั้นถอยกรูดมือเลือดไหลไม่หยุด แม่ชีมณีไม่ลังเล เธอคว้ามีดจากพื้น สายตาเธอเปลี่ยนไปจากความกลัวเป็นความเด็ดขาด บรรยากาศรอบตัวเย็นเยียบ แต่ภายในร่างเธอเดือดพล่าน เสียงลมหายใจตัวเองดังในหู ทุกสิ่งรอบข้างเงียบงันเหลือเพียงเสียงหัวใจ บุญขู่เสียงต่ำยังยืนขวางอยู่ข้างหน้าเธอ เธอก้าวออกมาจากเงาไม้ มีดยกขึ้นสูงแววตาแน่วแน่ เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เธอจะไม่หนีอีกต่อไป ต้องการให้ฉันเขียนต่อหรือไม่ ชายคนนั้นจ้องหน้าเธอ ดวงตาสั่นระริกด้วยความไม่เชื่อ เขาถอยอีกก้าว ลื่นล้มลงกับพื้นเปียกดิน แม่ชีมณีก้าวเข้าใกล้ เสียงใบไม้ใต้เท้าเธอบดดังกรอบแกรบ มือของเธอถือมีดแน่น แสงจันทร์จับคมโลหะเป็นประกายวาว บุญยืนหอบอยู่ข้างๆ เลือดติดตามขน แต่มันยังจ้องเขาไม่กระพริบตา พร้อมพุ่งใส่ได้ทุกเมื่อ แม่ชีมณีมองคนตรงหน้า รอยฟกช้ำจากวันเก่าๆวาบกลับมา เสียงตบเสียงร้องเสียงขอชีวิต ทุกอย่างยังชัดเจนในหูเธอ ฉันเคยกลัวนาย เสียงเธอสั่นแต่แน่น แต่วันนี้ฉันไม่ใช่คนเดิม เธอก้าวไปอีกก้าวมีดในมือยังนิ่ง ชายคนนั้นพยายามลุก มือเขาสั่นข้อมือเต็มไปด้วยเลือด เขามองเธอเหมือนเห็นผี อย่าเข้ามามณีอย่า แม่ชีหยุด เธอไม่ต้องการฆ่าใคร แม้เขาจะเคยทำร้ายเธอจนเกือบตาย แม้ฝันร้ายยังตามหลอกหลอนทุกคืน เธอหันไปมองบุญ เจ้าหมาน้อยขยับเข้ามาใกล้ มันใช้จมูกแตะขาเธอเบาๆ เหมือนเตือนว่าเธอได้เลือกแล้ว เสียงหอบของชายคนนั้นหนักหน่วง เขานั่งกอดตัวเองเหมือนคนไร้สติ แม่ชีมณีโยนมีดห่างออกไป เสียงโลหะกระทบพื้นดังก้องในความเงียบ เธอพูดอีกครั้งเสียงนิ่งและแน่น ชีวิตฉันไม่อยู่ในกำมือใครอีกแล้ว จากนั้นเธอก็หันหลังให้ เดินกลับเข้าไปในป่ามืด บุญเดินเคียงข้าง ดวงตาของมันยังระแวดระวัง แต่หางเริ่มแกว่งช้าๆ หัวใจแม่ชีกลับมาเต้นเป็นจังหวะปกติ เสียงนกกลางคืนเริ่มร้องอีกครั้ง กลิ่นใบไม้แห้งผสมกลิ่นดิน อากาศเย็นแต่ในใจเธอสงบ แม้เงาในอดีตยังไม่จาง แต่เธอรู้ เธอได้เดินผ่านมันมาแล้ว อยากให้ดำเนินต่อจากตรงนี้หรือไม่ แม่ชีมณีเดินไปข้างหน้า แต่ละก้าวหนักแน่นและมั่นคง ไม่มีเสียงตามหลัง ไม่มีคำขู่ไม่มีเสียงร้องขอ เพียงแต่ความเงียบสงัดและเสียงหายใจของเธอกับบุญ แสงจันทร์เคลื่อนตัวต่ำลง เงาไม้ทอดยาวไปตามทางเดิน เธอมองเห็นกุฏิไม้ไผ่ของตัวเองอยู่ลิบๆ ควันจากธูปเมื่อเย็นยังคุกรุ่นในอากาศ เมื่อเข้าใกล้ประตู บุญหยุดยืนและหันไปมองทางเก่า ดวงตามันจ้องแน่นิ่ง เหมือนยังไม่วางใจ แม่ชีเอื้อมมือลูบหัวมัน ปลายนิ้วเธอสัมผัสขนสาก อุ่นและเต็มไปด้วยพลังของสิ่งมีชีวิต สิ่งที่เธอเคยคิดว่าตัวเองไม่มีอีกแล้ว เธอเปิดประตูเบาๆ เสียงบานไม้เสียดสีกับธรณี ภายในกุฏิเงียบสงบ รูปพระบนหิ้งยิ้มอ่อนโยนใจเธอเต้นช้าลง เธอนั่งลงบนเสื่อหายใจยาว บุญนอนลงข้างๆวางหัวบนตักเธอ มือของเธอวางบนหัวมันโดยไม่รู้ตัว น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนจมูกมัน ภาพเหตุการณ์เมื่อครู่ยังไม่จางหาย ใบหน้าของเขาดวงตาร่างกายที่เปื้อนเลือด เธอยังได้กลิ่นเลือดอยู่ปลายจมูก แต่มันไม่ทำให้เธอกลัวอีกต่อไป ในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเธอ เสียงของตนเองในวัยสาว เสียงที่เคยขอให้ใครสักคนมาช่วย แต่วันนี้ เธอช่วยตัวเอง และมีเพื่อนตัวหนึ่งช่วยชีวิตเธอไว้ แม่ชีมณีหลับตาลง แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างบานไม้ ตกกระทบลูกประคำที่วางนิ่งบนตัก เงาแห่งอดีตยังอยู่แต่เธอไม่หลบหน้าอีกต่อไป เสียงลมหายใจของบุญดังสม่ำเสมอ ในความมืดเธอยิ้มออกมาเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะเธอรอดมาได้จริงๆ ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกไหม แม่ชีมณีลืมตาขึ้นช้าๆ ความเหนื่อยล้าฉายชัดในแววตา แต่แววตานั้นไม่อ่อนแออีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความตั้งใจและสันติจากภายใน เธอลุกขึ้นจากเสื่อ หยิบขันน้ำจากมุมห้อง ตักน้ำเย็นจากไหรินลงมือล้างหน้า หยดน้ำกระทบผิวเย็นเฉียบทำให้รู้สึกมีชีวิต บุญเงยหน้ามองเธอ เหมือนกำลังถามว่าเราปลอดภัยแล้วใช่ไหม แม่ชีมณีพยักหน้าเบาๆ ปลอดภัยแล้วลูก เสียงเธอเบาจนแทบเป็นกระซิบ เธอหยิบธูป3 ดอก จุดไฟจากเทียนเล่มเล็ก กลิ่นหอมของไม้จันลอยคลุ้ง พาใจเธอกลับเข้าสู่ปัจจุบัน เธอพนมมือขึ้น เสียงในใจสงบนิ่ง ไม่มีคำขอไม่มีการวิงวอน มีเพียงคำขอบคุณ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่เจอหมาน้อยตัวหนึ่ง ขอบคุณที่เธอกล้าหันกลับไปเผชิญหน้าอดีต แม้มือเธอจะสั่นแม้หัวใจจะเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นนอกกุฏิ แม่ชีมณีชะงัก หูตั้งฟังลมหายใจกลั้นไว้ บุญก็ลุกขึ้นหูตั้งเช่นกัน เสียงฝีเท้าเหล่านั้นหยุดที่หน้าประตู เงาเคลื่อนไหวในแสงจันทร์ มือของเธอกำลูกประคำแน่น สายตาจ้องที่ประตูไม้บานเก่า เธอก้าวเข้าไปใกล้ช้าๆ เสียงหัวใจดังก้องในหู นิ้วเธอแตะบานประตู ผลักออกเบาๆ สิ่งที่เธอเห็นคือ ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่ สิ่งที่เธอเห็นคือชายชราคนหนึ่ง ใบหน้าซูบเซียวใส่เสื้อผ้าหม่นเก่า เขายืนก้มหน้ามือถือไม้เท้าเก่าๆ แสงจันทร์ส่องให้เห็นแววตาเศร้าลึก แม่ชีมณีมองเขานิ่ง หัวใจยังเต้นแรง ขอค่าน้ำหน่อยเถิดโยม เสียงเขาแหบแห้งเหมือนคนไม่ได้พูดมานาน เธอลังเลเพียงครู่ แล้วพยักหน้า ถอยหลังเปิดทางให้เขา บุญยังยืนข้างเธอไม่ขยับห่าง ชายชราก้าวเข้ามาช้าๆ มองรอบกุฏิด้วยสายตานอบน้อม เขานั่งลงใกล้ประตูไม่ล่วงเกิน แม่ชีวางขันน้ำไว้ข้างหน้าเขา เขายกดื่มช้าๆ น้ำไหลเลอะคางแต่เขาไม่สนใจ ข้าหลงมาหลายวันไม่มีอะไรตกถึงท้อง น้ำเสียงเขาสั่นเบาและเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แม่ชีมณียืนเงียบ สายตาจับจ้องใบหน้าเขา มีบางอย่างในตัวชายคนนี้ที่ดูคุ้น แต่เธอนึกไม่ออก บุญเดินเข้าไปใกล้ ดมที่ปลายเท้าชายชราแล้วเงยหน้ามอง ดวงตามันนิ่ง ไม่มีท่าทีดุร้ายเหมือนเมื่อตอนเย็น โยม ชื่ออะไร แม่ชีถามเสียงเรียบ ชายชราวางขันลงช้าๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆ มองตรงมาที่เธอ ชื่อชัย เสียงเขานุ่มแต่ฟังดูห่างไกล หัวใจแม่ชีมณีชะงัก อากาศในห้องเหมือนหนักขึ้นทันที ชัย อะไรนะ เธอถามอีกครั้ง ชายชรายิ้มบางๆ ชัยเดช ชื่อเต็มของข้า แม่ชีมณีถอยไปก้าวหนึ่ง มือเย็นเฉียบ ชื่อที่เธอไม่ได้ยินมาเกือบ20 ปี ชื่อของพ่อเธอเอง ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่ แม่ชีมณียืนนิ่ง ลมหายใจเธอสะดุด เสียงหัวใจเต้นโครมครามในอก ดวงตาเบิกกว้างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ชายชราตรงหน้า ผอมแก่โทรมจนแทบไม่เหลือเขาเดิม แต่แววตานั้นเธอจำได้ มันคือแววตาเดียวกับเมื่อครั้งเขาทิ้งเธอและแม่ไป พอ คำคำนั้นหลุดจากปากโดยไม่รู้ตัว เสียงสั่นและเต็มไปด้วยความปวดร้าว ชายชราขยับกายขึ้นช้าๆมองหน้าเธออีกครั้ง มณีเหรอ น้ำเสียงเขาเบาเหมือนกลัวคำตอบ มือสั่นยกขึ้นจะจับเธอ แต่เธอก้าวถอยห่างอีกครั้ง ความทรงจำในวัยเด็กหลังไหล เสียงทะเลาะเสียงร้องไห้ของแม่ คืนที่เขาเดินออกจากบ้านพร้อมผู้หญิงคนใหม่ ทิ้งเธอไว้ในความมืดเย็นชาและความกลัว เธอหลับตาแน่น พยายามดึงตัวเองกลับมา กลิ่นไม้จันยังคงอบอวล เสียงหายใจของบุญยังอยู่ข้างเธอ ชายชรายังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขาน้ำตาคลอสายตาหม่นมัวด้วยความสำนึกผิด ข้าไม่เคยคิดจะได้เจอเจ้าอีก เสียงเขาแตกพร่าน้ำตาไหลอาบแก้มเหี่ยวย่น แม่ชีมณีไม่พูด เธอเพียงมองเขา ภายในใจเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา บุญเดินเข้ามาใกล้ มันนั่งลงข้างเธอหันไปมองชายชรา เหมือนกำลังตัดสินใจ เธอเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะยอมให้เขาอยู่หรือไล่ไป มณีลูกจะยกโทษให้พ่อได้ไหม คำถามนั้นตกอยู่กลางกุฏิ เงียบ เหมือนโลกหยุดหมุนชั่วขณะ แม่ชีมณีหลับตาลงอีกครั้ง ภาพแม่ผู้ล่วงลับลอยขึ้นในใจ ภาพรอยยิ้มที่เธอไม่เคยลืม ภาพน้ำตาที่แม่เคยหลั่งเพราะผู้ชายตรงหน้า เธอลืมตาขึ้น แววตานิ่งแน่ว เธอเอ่ยคำแรกด้วยเสียงที่ชัดเจน ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่ ข้ายกโทษให้ เสียงเธอเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ชายชราสะอึกน้ำตาไหลอาบแก้ม มือเขาสั่นเทาพยายามพนมมือขึ้นไหว้ แต่ข้าไม่ลืม เธอกล่าวต่อดวงตาไม่ละไปจากเขา ไม่ลืมว่าแม่ต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน ไม่ลืมว่าเด็กคนหนึ่งต้องโตขึ้นด้วยความกลัวและสับสน ชายชรานิ่งงัน มือที่ยกค้างไว้สั่นไหว เขาค่อยๆนั่งลงอย่างคนหมดแรง เสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วงด้วยความเสียใจ ข้าไม่ได้มาเพื่อขออะไร เขาพูดเบาๆราวกับยอมรับทุกสิ่ง แค่ข้าอยากเห็นหน้าเจ้าอีกครั้งก่อนตาย แค่ข้ารู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ข้าก็พอแล้ว แม่ชีมณียืนนิ่ง เธอไม่ได้ร้องไห้ ไม่มีน้ำตา มีเพียงความว่างเปล่าที่เยือกเย็นและสงบ เธอก้าวไปหยิบผ้าขาวม้าเก่า เดินกลับมาวางไว้ข้างเขา นอนที่นี่คืนนี้เถิด พรุ่งนี้เช้าค่อยไป ชายชรามองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อ เขาพยักหน้าช้าๆดวงตาแดงก่ำ ขอบใจ ลูก เสียงของเขาแทบไม่หลุดออกมา แม่ชีเดินกลับไปยังเสื่อของตน บุญตามไปนอนแนบข้าง ลมกลางคืนเย็นลงอย่างช้าๆ เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นอีกครั้งในป่า เธอเอนกายลงมองเพดานไม้ไผ่ เงาแสงจันทร์ทาบทอลงมาเงียบๆ หัวใจเธอยังเต้นช้าแต่มั่นคง คืนนี้เธอไม่ฝันร้าย ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกหรือไม่ เสียงนกเริ่มร้องรับอรุณ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านฝาไม้ไผ่ แม่ชีมณีลืมตาขึ้น รู้สึกถึงความสงบที่แทบไม่คุ้นเคย เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินไปเปิดหน้าต่าง ลมหายใจแรกของเช้าวันใหม่ เย็นสดชื่นและเต็มไปด้วยกลิ่นดินเปียก เธอหันไปมองชายชราที่ยังนอนอยู่ ผ้าขาวม้าห่มกายเขาไว้บางๆ ร่างนั้นเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนเวลาทั้งชีวิตได้ไหลออกไปในคืนเดียว บุญนั่งอยู่ใกล้ๆ เขา มันมองแม่ชีแล้วยื่นหน้าไปดมมือชายชรา เงียบไม่มีเสียงขู่ไม่มีการถอยหนี แค่เฝ้าอยู่เงียบๆแม่ชีเดินไปใกล้ คุกเข่าลงข้างตัวเขา เธอยื่นมือแตะแขนเบาๆ พ่อเธอเรียกเสียงเบา ชายชราไม่ขยับ ริมฝีปากคลี่ยิ้มจางๆค้างอยู่ ดวงตาหลับสนิท ลมหายใจไม่มีอีกแล้ว แม่ชีนั่งนิ่งหัวใจเธอชาวูบ มือแตะอกซ้ายตัวเอง รู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ขยายกว้าง แต่แปลก ไม่มีความเกลียดไม่มีความโกรธ มีเพียงความสงสาร สงสารคนที่จากไปโดยแบกน้ำหนักบาปตลอดชีวิต และสงสารตัวเองที่ไม่ได้พูดคำสุดท้ายให้เร็วกว่านี้ แต่ก็ยังดีที่เขามาถึงก่อนจะสายเกินไป บุญเลียมือเธอเบาๆ เธอก้มลงลูบหัวมัน เราจะจัดงานให้เขา เสียงเธอนุ่มแน่นไม่สั่นไหว เธอลุกขึ้น หยิบผ้าขาว คลุมร่างเขาไว้อย่างเงียบงัน สายตายังคงนิ่งเรียบและเปี่ยมด้วยเมตตา แม้เขาจะเคยเป็นปีศาจในอดีต แต่สุดท้ายเขาก็เป็นแค่คนแก่คนหนึ่ง ที่เดินกลับมา ขออภัยก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดไป ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกไหม แม่ชีมณีเดินออกจากกุฏิเท้าเปล่าสัมผัสพื้นดินเย็นชื้น หมอกบางคลุมทั่วบริเวณวัด เสียงระฆังยามเช้าดังแผ่วจากศาลาหลังเขา เธอก้มลงเก็บดอกไม้ริมทาง ดอกเข็มสีแดงดอกพุดขาว กลีบยังมีหยดน้ำค้างเกาะพราว เธอรวมใส่พานไม้ไผ่เล็กๆอย่างตั้งใจ บุญเดินตามข้างเธอเงียบๆ มันดูสงบต่างจากคืนก่อน แต่สายตายังสังเกตทุกอย่างรอบตัว เหมือนยังคงปกป้องเธอแม้ไม่มีภัยให้เห็น แม่ชีจัดเตรียมที่วางร่างชายชรา ผ้าขาวคลุมร่างไว้เรียบร้อย เธอจุดธูป3 ดอก ตั้งขันน้ำไว้ข้างๆ และนั่งลงพนมมือแผ่เมตตา ขอให้วิญญาณของท่านไปสู่สุคติ หลุดพ้นจากความทุกข์ ทั้งที่สร้างให้ผู้อื่นและที่ท่านแบกไว้เอง น้ำเสียงเธอนิ่ง ไม่มีการสั่นไม่มีเสียงสะอื้น เธอรู้แล้วว่าการให้อภัย ไม่ใช่การลืมแต่คือการปลดปล่อยตนเอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้ศาลา พระลูกวัดวัยกลางคนเดินเข้ามา ท่านก้มศีรษะให้แม่ชี ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม โยมผู้เฒ่าเป็นใครหรือแม่ชี แม่ชีมณีหันไป แสงแดดเช้าทาบเงาบนใบหน้าเธอ เธอยิ้มบางๆ อดีตที่กลับมาทักทาย พระนิ่งไป ไม่ซักถามอีก เพียงเดินไปนั่งลงร่วมภาวนาเงียบๆข้างศพ สายวันนั้น ข่าวการมาของชายชรากระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนจำหน้าเขาได้ลางๆ บางคนไม่รู้จักเลย แต่เมื่อรู้ว่าเขาจบชีวิตในร่มเงาวัดก็ร่วมส่งด้วยความเมตตา หญิงชราข้างวัดเดินมาถามแม่ชี ใช่ญาติแม่ชีหรือเปล่าจะดูคุ้นๆ เธอยิ้มและตอบว่า เขาคือคนที่ทำให้ข้าเข้าใจการปล่อยวาง ศพของชายชราถูกจัดพิธีเรียบง่าย ไม้ฟืนกองไว้หน้าป่า พระสวดมนต์อย่างสงบ แม่ชีมณีนั่งพับเพียบอยู่ไม่ไกล มือยังถือประคำแน่น เสียงไฟเริ่มลามตามท่อนไม้ กลิ่นควันแผ่ขึ้นสู่ฟ้า แสงไฟสะท้อนแววตาเธอ แต่มันไม่ใช่แววตาแห่งความแค้นอีกต่อไป มันคือแววตาของคนที่ได้ข้ามพ้นแล้ว ข้ามจากอดีตที่เคยเจ็บปวด ข้ามจากความกลัวที่เคยกัดกินใจ และข้ามจากความเกลียดที่เคยรุนแรงไม่แพ้ไฟตรงหน้า หลังพิธี แม่ชีกลับมากุฏิ บุญวิ่งนำหน้าแล้วนั่งรอที่บันไดไม้ เธอก้มลงลูบหัวมันเบาๆ เจ้ารู้ไหม ถ้าไม่มีเจ้าข้าคงหนีไปตลอดชีวิต บุญเห่าตอบเบาๆ หางกระดิกช้าๆ เหมือนเข้าใจ คืนนั้น แม่ชีจุดเทียนบูชาพระ ในแสงเทียนริบหรี่เธอหยิบกระดาษกับปากกา เขียนข้อความลงไปช้าๆ ถึงผู้เป็นพ่อ ข้าให้อภัย แม้ไม่มีวันลืม แต่ข้าจะไม่ให้อดีตล่ามหัวใจอีกต่อไป ขอให้ท่านไปดี และไม่ต้องหวนกลับมาในรูปแบบความทุกข์อีก เธอม้วนกระดาษ วางไว้ใต้หมอน เธอไม่ได้เขียนเพื่อให้ใครอ่าน แต่เพื่อให้ใจเธอได้วางลงสักที เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เทียนไหวสั่นก่อนดับลง ความมืดปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวในเงามืดนั้นอีกต่อไป ต้องการให้ฉันดำเนินเรื่องต่ออีกไหม เช้าวันถัดมา เสียงนกกางเขนร้องรับแสงแดดอ่อน แม่ชีมณีลุกขึ้นมานั่งอย่างสงบนิ่ง จิตใจเธอโล่งเหมือนเพิ่งวางหินหนักออกจากอก เธอกวาดลานวัดด้วยไม้กวาดทางมะพร้าว ใบไม้ปลิวไปตามแรงมือ แสงแดดส่องลอดผ่านต้นโพ ตกกระทบใบหน้าเธอเป็นประกายอ่อน ชาวบ้านเริ่มเข้าวัด บางคนยกข้าวของมาทำบุญ บางคนเข้ามาถามไถ่เรื่องชายชราที่เพิ่งจากไป แต่แม่ชีก็เพียงยิ้มและตอบสั้นๆ เขาคือผู้ที่เคยพลัดหลงและได้พบทาง ไม่มีใครถามต่อ เพราะทุกคนเห็นได้จากแววตาเธอว่า ไม่ใช่เรื่องของความเศร้าหรือความโกรธอีกต่อไป เย็นวันนั้น ฝนโปรยบางๆจากฟ้า กลิ่นดินลอยขึ้นแตะจมูก แม่ชีนั่งพิงเสาไม้ในกุฏิฟังเสียงน้ำหยดจากชายคา บุญนอนขดอยู่ข้างเธอ หายใจสม่ำเสมอ มันดูผ่อนคลายกว่าทุกวัน เหมือนมันเองก็ได้ปลดปล่อยจากความระแวง เธอหยิบลูกประคำขึ้นมาถือไว้ นิ้วไล้ไปตามเม็ดไม้แต่ละเม็ด ใจจดจ่ออยู่กับบทสวดในใจ เสียงภายในเงียบสนิทมีเพียงความว่างอย่างเบาสบาย แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางเดินลูกรังหน้ากุฏิ เธอลืมตาขึ้น เงาหนึ่งปรากฏใต้ชายคาเปียกฝนจนโชก เป็นหญิงวัยกลางคน ใบหน้าดูเคยผ่านเรื่องหนักหนา มือข้างหนึ่งจับแขนลูกสาวตัวเล็กไว้แน่น ดวงตาทั้งสองมองแม่ชีอย่างลังเล แม่ชีลุกขึ้นเดินออกไปต้อนรับ โยมมาทำบุญหรือเปล่า หญิงคนนั้นพนมมือไหว้อย่างสุภาพ เสียงเธอเบาและสั่น ข้ามาเพราะอยากขออยู่ที่นี่สักพัก ข้าไม่มีที่ไปแล้ว ผัวข้าตีข้าเกือบฆ่าข้า ถ้าไม่มีลูกข้าคงไม่รอดมา แม่ชีมณีมองตาเธอ ภาพอดีตแล่นกลับมาในหัว เธอเห็นเงาของตัวเองในหญิงคนนั้น แววตาเจ็บปวดร่างกายสั่นด้วยความหวาดกลัว เธอพยักหน้า เปิดประตูกุฏิ เข้ามาเถิดโยมปลอดภัยแล้ว หญิงคนนั้นทรุดลงร้องไห้ขณะที่เด็กน้อยกอดขาแม่ชีแน่น บุญเดินเข้าไปดมหญิงน้อย มันเห่าครั้งหนึ่ง แล้วเดินไปนอนข้างเสื่อเงียบๆ เหมือนยืนยันให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่ปลอดภัยจริง แม่ชีจัดมุมหนึ่งให้ทั้งสองคนพัก เธอแบ่งข้าวแบ่งน้ำอุ่น ไม่มีคำถามถึงอดีต มีเพียงความเงียบที่บำบัดใจคนเจ็บได้ดีกว่าถ้อยคำใด หลังมื้อเย็น เธอนั่งภาวนาอยู่หน้าเทียน หญิงคนนั้นนั่งข้างๆ เสียงลูกสาวหลับสนิทลมหายใจเบาๆดังชัดในความเงียบ แม่ชีเคยเจอแบบข้าหรือ หญิงถามเสียงแผ่ว แม่ชีมณีหลับตาแน่นก่อนลืมขึ้น ข้าเคย แต่ข้าไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้ว คำคำนั้นลอยในอากาศ เหมือนแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ที่ไหลไปสู่ใจอีกคน หญิงคนนั้นพยักหน้า หยาดน้ำตาค่อยๆไหลแต่สายตาเริ่มนิ่งขึ้น ข้าจะไม่เป็นเหยื่ออีกต่อไปเช่นกัน แม่ชียิ้มบางๆ ไม่พูดอะไรอีก เพราะเธอรู้ว่าหญิงคนนี้เริ่มเดินเส้นทางของตนเองแล้ว ต้องการให้ฉันเขียนบทสรุปของเรื่องนี้หรือไม่ ในเช้าวันหนึ่ง แสงแดดสดใสสะท้อนผ่านยอดไม้ใหญ่ เสียงนกร้องเริ่มดังขึ้นในต้นโพหน้าอุโบสถ แม่ชีมณียืนอยู่ริมระเบียงกุฏิ สายตาของเธอมองไปยังฟ้ากว้างที่ไร้เมฆ หญิงและเด็กที่มาขออยู่ในวัด ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ เด็กน้อยวิ่งเล่นข้างๆ บุญ มันเห่าตอบสนุกสนาน ขณะที่แม่ชีเดินไปใกล้ๆท่ามกลางสายลมอ่อน ในคืนที่ฝนตกพรำๆ หญิงคนนั้นได้นั่งพูดคุยกับแม่ชี เธอเล่าถึงความฝันที่เคยหลุดลอยไปจากตัว และตอนนี้ที่เธอเริ่มกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า แม้จะยังมีความกลัวอยู่บ้าง แต่การได้อยู่ที่นี่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย แม่ชีมณียิ้มบางๆ ความกลัวมันจะหายไปเมื่อเราไม่วิ่งหนีมันอีกต่อไป เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่น เวลาผ่านไป ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มรู้จักหญิงคนนั้นมากขึ้น และหญิงนั้นก็เริ่มยิ้มได้อีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอไม่กลัวอดีตของตัวเองอีกแล้ว แม่ชีมณียังคงดำเนินชีวิตในวัดของเธอ พร้อมกับบุญที่ไม่เคยห่างจากข้างกาย เวลาผ่านไปเงียบๆและสงบ เธอเรียนรู้ว่าการให้อภัยไม่ใช่แค่การลืม แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในใจ และทำให้ใจเป็นอิสระจากทุกข์ที่เคยตามหลอน เธอได้เห็นแล้วว่า ทุกคนสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด และเมื่อหัวใจเรียนรู้การให้อภัย มันก็สามารถฟื้นฟูและปลดปล่อยทั้งตัวเองและคนอื่น คืนหนึ่ง เธอนั่งบนเสื่อพนมมือภาวนา และในใจของเธอ ไม่เคยมีความทุกข์อีกแล้ว เพียงแต่มีแสงแห่งความเมตตาและความสงบ ที่ค่อยๆส่องสว่างให้โลกนี้ ในที่สุด แม่ชีมณีได้เรียนรู้ว่า ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับอดีตที่เจ็บปวดแค่ไหน การเลือกที่จะเดินต่อไปด้วยใจที่เปิดกว้าง สามารถนำพาให้คนทุกคนพบกับการเยียวยา และความสงบสุขภายในใจอย่างแท้จริง สิ้นสุดแล้ว เรื่องราวของหญิงผู้เคยสูญเสีย แต่ค้นพบการเริ่มต้นใหม่ ในสถานที่ที่เงียบสงบ และในใจที่ปลดปล่อยจากความเจ็บปวด ในที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่าชีวิตใหม่เริ่มต้นได้ทุกวัน แค่เลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ จบ